นั่นนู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 ่นมาแล้วเห็นป่ะลูก ปีนไปแล้ว ทำได้ทำได้หันหน้าทางนี้ มาแล้วอุ้ยเปิดไฟมาแล้วนู่น มาแล้วมาแล้ว นู่นนู่นนู่นเขาโบกธงแล้วลูก มาแล้วค่ะ ย้อนแสงนาดาหันหน้าทางนี้หน่อยหนู หันหน้าทางนี้หน่อยค่ะ โอ้ยมาแล้วค่ะโอ้ยไปแล้ว
สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยา ผู้โดยสารลงที่สถานีอยุธยาผู้โดยสารสิ่งของและสัมภาระของท่านถูกต้อง
โอ้นี่ขบวนยาวเลยนะดา
ที่สถานีสองปลาทางสถานีขบวน 233 ผู้โดยสารต้องทางกรุงเทพ
ออกมาจากสระบุรี ฮะ จากสระบุรี อีกสักพักนั่นเอง พักอ่ะ
ปากช่องนครราชสีมาปลายสถานีสวัสดีนะครับขบวนนี้ออกสถานีอยุธยาแล้วสถานีบึงสามารถสถานีเป็นสถานีต่อไปครับ
อะไรคะ ทำไมนะทำไมนะคะ อ๋อเหมือนโทมัสเลยเหรอคะ ใช่ค่ะสิลูกคุณพ่อค่ะ แล้วค่ะใช่แล้วค่ะ หนูจะขึ้นเหรอลูก มาแล้วนน พูดแล้ว นาดาหันหน้าทางนี้หน่อย นี่พ่อทึก ไปแล้วระดาไปแล้ว
อีกสักครู่ชานชาลาที่หนึ่งที่หน้าสถานีนะครับมีรถวิ่งผ่านนะครับอีกสักครู่ชานชาลาที่หนึ่งที่หน้าสถานีนะครับมีรถวิ่งผ่านนะครับ
บ๊ายบายค่ะ โอ้ไปแล้ว หมดแล้วเรียบร้อยแล้ว